สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้ Madam Kapi Tanner ขอนำเสนอ ฤดูใบไม้ผลิค่ะ แต่ไม่ให้ดูใบไม้นะคะ ดอกไม้กำลังผลิเลยค่ะ สวยงามมาก มีผึ้งน้อยมาตอม หาเกสรดอกไม้ หลังจากหนาวมานาน 4 เดือน 5 เดือนนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อค่ะ ถ้าใครรู้จักชื่อดอกไม้ชนิดนี้ ช่วยเม้นมาบอกด้วยนะคะ พอมีแสงแดดก็เริ่มออกดอกเลยค่ะ ใบยังไม่มี ใบน่าจะออกตามมาอีกทีหนึ่ง ทีนี้มาดามจะแจ้งข่าว วันนั้นที่ทำในสวนนะคะ ที่แมวมาใส่ปุ๋ยให้นะคะ มาอึไว้ว่างั้นเถอะ ตอนนี้มาดามได้ใส่พริกลงไปแล้ว ก็ 3-4 วันแล้วค่ะ ไม่มาเลย แสดงว่ามันได้กลิ่นพริกแล้วไม่มา จะคอยเฝ้าสังเกตต่อไปว่า มันจะมาอีกไหมคะ มันอาจจะเลาะๆมาก็ได้นะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เริ่มใบไม้ผลิได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ แต่ตอนเช้าอากาศก็ยังติดลบอยู่นะคะ-3 ถึง 6 องศา ตอนเช้าจะหนาวแล้วก็เหมือนมีน้ำแข็งค่ะ พอบ่ายมาแดดก็จ้า แต่ก็ไม่เกิน 8 องศา ดอกไม้ก็เริ่มผลิ อันนี้ดอกสีชมพูเข้มค่ะ ดอกสีชมพูเข้มแล้วก็มีปนสีขาว ชมพูอ่อน อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ใครรู้จักชื่อเม้นมาบอกด้วยแม่ออกดอกมันน่ากินมากเลยค่ะ มีแต่ดอกเลย ถ้าจิ้มน้ำพริกได้คงจะอร่อยที่สุด ยังไม่มีใบค่ะ ใบต้องรออีกสัก 3 อาทิตย์ ใบถึงจะตามมา ตอนนี้ดอกมาก่อนนะคะ เนี่ย ตุมๆก็สีชมพูเข้มออกจะแดงนะคะ พอบานไปแล้วก็เป็นสีชมพูอ่อน แล้วก็จะออกสีขาวๆ ชมพูขาวๆนะคะ มันปนกันก็เลยดูสวยไปอีกแบบนึงนะคะ ดอกเดียวมีหลายสี ก็เลยอยากจะเก็บมา ฝากเพื่อนๆทุกคน ให้รับชมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ